ไปแล้วครับวันนี้ฝีมือของท่านเวฟ อืมโซฟี่ตัวแรกครับ จัดมาแล้วสวยงาม ไอ้ดูไซส์หน่อยดูไซส์หน่อย เย้
ใช่สาม
ไซส์สามครับตัวนี้ ตัวนี้มือมือสวิงครับ <laughs> ดูหน้าก่อน อันนี้มืออัดวิ่งมาอัดครับ
แย่งซีน
มาของซีนครับ เออเบ็ด
ดีนะ
ตะโกนบอกว่าเบ็ดผมครับของ
เบ็ดเว็บอะเบ็ดเว็บอย่างเดียว
อันนี้ของท่านเวฟครับ
ใหญ่เลยของเขาเว้ย
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ปลาป้ามอยหรือเปล่าครับ
อะไรเลย
อันนี้ครับ ดูหน่อยครับเออชัดอันนี้ถ่ายถ่ายวิดีโอหน่อยครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปหน่อยจุ๊บไปหน่อย
ใกล้กัน
อ่า
โอ้โหครับวันนี้มาตักปลาให้เขาโดยเฉพาะนะครับ <laughs> งัดมางัดมา เยี่ยม โอ้โห เห็นระยะไกลครับ ครับตอนนี้เป็นปลาของตัวเองแล้วครับ <laughs> ก็จะทายไข่ดีนี่เดี๋ยวนี้ เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอด มือตักระดับโปรครับไม่พลาดครับโปรไหนครับ รู้สึกไงครับ
รู้สึกเยี่ยมมากครับ รู้สึกว่าผมดีใจมากครับ
เออ
ท่านเวฟครับแย่งซีนครับ
โปรรัสครับโปรรัส หนองเหียงครับ อัด ปลาจีนครับที่หนองโพงามครับ มาดูไซส์ครับ โปรฟันจากอัดเสร็จแล้วก็มาตักต่อนะครับ มาแล้วครับ ไม่ดื้อครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อครับ โอ้โหสวกปากเรียบร้อยครับ
Saiu da rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.